ดาราสาวดาวรุ่งพุ่งไม่ถึงฟ้า หนูก็สวยนะ เหตุใดดันไม่ปัง วงการบันเทิงทุกวันนี้ ดาราหน้าใหม่พากันแจ้งเกิดไม่เว้นแต่ละวัน แต่ไม่ใช่ว่าดวงดาวทุกดวงจะเจิดจรัสพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้าได้อย่างง่ายดาย เส้นทางสู่ความสำเร็จไม่ได้มาง่ายๆ บางคนต้องใช้เวลากว่าจะเจอบทบาทที่ใช่ พบช่วงเวลาที่เหมาะ และเป็นที่รู้จักของคนทั่วไป เหมือนกับดาราสาวดาวรุ่งกลุ่มนี้ที่แจ้งเกิดมาได้สักพัก แต่ยังคงติดอยู่ในกลุ่มดาวรุ่งความเสี่ยง เสี่ยงเกิด เสี่ยงดับ แบบน่าเสียดายความสวยเฉพาะด้วย เชื่อว่าทางช่องหรือต้นสังกัดพยายามผลักดันอย่างเต็มที่ รอเวลาที่ใช่ และเราต้องเป็นกำลังใจให้พวกเธอ อดีตนักร้องสาวดูโอจากค่ายวัยรุ่นชื่อดัง ที่กำลังไปได้สวย ก่อนจะผันตัวเองกลายเป็นนักแสดง สละฝันจากเส้นทางหนึ่งไปสู่อีกเส้นทางหนึ่ง สาวแคทสัญญาที่ต้องขอยอมรับว่า หน้าตาสวยน่ารักเลยทีเดียว แต่กลับไม่ค่อยมีผลงานเข้าตาคนดู แจ้งเกิดในคือหัตถาของพิภพจบสากล เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นนางเอกหนัง ผีหาอโยธยา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่ใช่ทางสักเท่าไหร่ ก็หวังว่าอนาคตอันใกล้นี้ สาวแคทจะโดดเด่นขึ้นมาเป็นคลื่นลูกใหม่เสียที เพราะว่ามองดูจากผลงานหลังจากนี้ ละครฟอร์มยักษ์ช่องเจ็ดอตีตา กับละครฝาแฝดรีเมค ผักบุ้งกับกุ้งนาง ที่จะลงจอปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อาจจะพอทำให้ใครๆจดจำเธอได้มากขึ้น แจ้งเกิดมากับละครแม่ค้า เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฝ่ายพระเอกเรื่องนี้ ไม้ภัทรเดช ขึ้นแทนเป็นแถวหน้าของช่องไปแล้ว แต่สาวแม็กกี้ยังคงเรื่อยๆ เรียบๆ ไม่ค่อยโดดเด่นเท่าที่ควร พร้อมกับข้อครหาที่อ้างว่าเป็นเด็กเส้น ใช้สิทธิ์เป็นลูกสาวของอรุณภาวิไลเข้าสู่วงการ แต่ก็ต้องเป็นกำลังใจให้สาวแม็กกี้อย่างเต็มที่ เพราะว่าในปีนี้ก็เริ่มมีผลงานที่ใครๆพูดถึง โดยเฉพาะหนังแม่เบี้ย ที่ลงทุนเปลือยเนื้อเปลือยตัวเข้าฉากแบบน่าประทับใจ และในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ก็ยังมีละครที่จ่อคิว on air ถึง สามถึงสี่ เรื่อง ก็ต้องโดนใจมหาชนบ้างล่ะนะ สาวคนนี้ก็เป็นอีกหนึ่งอดีตนักร้องสาวเกิร์ลกรุ๊ปจากค่ายวัยรุ่นชื่อดัง กระทั่งยุบวงและสลัดคราบนักร้องใสๆ กลายเป็นนักแสดงเต็มตัว สาวพิมพ์ที่เคยชิมลางกับงานแสดงละครมาบ้างแล้วทางช่อง สาม และช่อง เจ็ด เมื่อครั้งยังสมัยเป็นเด็ก แต่พอจะดันขึ้นเป็นนางเอกเต็มตัว ดูเหมือนว่าจะต้องใช้เวลาสักหน่อย สาวพิมพ์ที่ทางช่องเริ่มดันมาถูกทาง ยังคงขยันป้อนงานละครให้อย่างต่อเนื่อง ไม่เกี่ยงว่าจะกลายเป็นนางเอกละครเย็น เพราะว่าปีนี้ก็เริ่มมีผลงานคุ้นหน้าคุ้นตา อย่างบุษบาท่าเรือ หรือมนรักเพลงผีบอก และเร็วๆนี้ก็กำลังจะมีคู่ปรับฉบับหัวใจออกอากาศแล้ว ส่วนปีหน้ายังมีละครจ่อคิวอีก สองถึงสาม เรื่อง ว่าที่นางเอกสวยขนาดนี้อย่าปล่อยให้หลุดมือ ก่อนหน้านี้สาวพอลลี่ถูกจับตามองเป็นพิเศษในฐานะนางเอกใหม่วิกเจ็ดสี หรือสาวที่อาจจะมาแทนรุ่นพี่อย่างนุ่นวรนุช แต่กลับกลายเป็นว่าเส้นทางดันของสาวผู้นี้ไม่ค่อยจะเป็นอย่างที่หวังนัก หลังจากแจ้งเกิดในละครตลก คุณแม่เฉพาะหน้าคุณย่าเฉพาะกิจเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สาวพอลลี่ก็ได้รับแต่บทรองๆ หรือรับแค่ละครชุด น่าเสียดายที่ยังไม่มีผลงานโดดเด่น ก็หวังว่าทางช่องจะยังไม่ลืมดาวรุ่งสาวคนนี้ โปรดพิจารณาส่งบทแจ้งเกิดมาสักที หนูคอยนานแล้ว ยังจำสาวน้อยผมหน้าม้าจากหนังความสุขของกะทิกันได้หรือเปล่า สาวพลอยพัดที่อยู่ภายใต้ชายคาของค่าย Exact มานานหลายปี กลับไม่ค่อยมีผลงานที่โดดเด่นเท่าที่ควร แม้จะยังคงมีชื่อติดอยู่ในสารบัญดาราดาวรุ่งก็ตาม ผลงานมากมายอย่างกุหลาบซาตาน ปีกมาร คุ้มนางครวน หรือล่าสุดทอฝันกับมาวิน ยังทำให้สาวพลอยพัดเปล่งประกายทั้งที่พอมีแววจะขึ้นแท่นเป็นนางเอกรุ่นใหม่ได้เลย หนึ่งในสาวดาวรุ่งที่มีโปรไฟล์ดีจริงๆ สาวโบ ที่เคยเป็นอดีตนักร้องเกิร์ลกรุ๊ปจากค่ายวัยรุ่นชื่อดัง ยังมีตำแหน่งไทยซูเปอร์โมเดลติดอีกด้วย แม้ว่าสาวโบจะยังไม่ใช่ดาวรุ่งดันไม่ขึ้น แต่ก็มีความเสี่ยงเช่นกัน เพราะเพิ่งแจ้งเกิดจากละคร ยายกัลยาเมื่อปีก่อน ปีนี้มีแค่ละครคาดเชือก กับข่าวคู่จิ้นกับไม้ภัทรเดชผลงานเพียงแค่นี้ไม่ใช่สัญญาณที่ดีแน่ๆ แต่ก็ยังเพิ่งท้อใจไปนะคะ เพราะว่าปีหน้าสาวโบก็ยังมีละครที่ทางช่องป้อนมาให้ สองถึงสาม เรื่อง ทั้งโนราและคุณชายไก่โต้ง ประกบคู่กับพระเอกฮอตๆทั้งนั้น อีกทั้งหนทางในฐานะพรีเซนเตอร์โฆษณาก็กำลังมา ต้องช่วยลุ้นสาวน้อยคนนี้หน่อยล่ะ ว่าจะเป็นขวัญใจมหาชนคนต่อไปได้หรือเปล่า สาวสวยดีกรีตำแหน่งมิสทีนไทยแลนด์ติดตัวแบบนี้ อีกทั้งยังถูกจับตามองอีกค่ะว่า เธอผู้นี้อาจจะเป็นแพนเค้กเขมนิจคนต่อไป แต่ผลงานที่ผ่านมาสาวฮาน่ายังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักของผู้คนสักเท่าไหร่ แจ้งเกิดกับละคร ร้อยเร่เสน่ห์ลวงเมื่อปีพศ สอง พันห้าร้อยห้าสิบหก แม้จะเพิ่งมีข้ามากับพระ on air จบไปหมาดๆ แต่ก็ยังไม่โดดเด่นเท่าที่ควร ทางต้นสังกัดก็ไม่นิ่งนอนใจ เพราะส่องผลงานในอนาคตจากสาวฮาน่าแล้ว ท่าทางจะสนใจไม่น้อย เพราะว่าถูกจองคิวเล่นละครยาวไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เลยทีเดียว เร็วๆนี้ก็กำลังจะมีมรสุมสวาทและส่วนละครที่กำลังจะถ่ายทำก็มีอาตีตา เจ้าพายุ และถูกวางตัวในละครฟอร์มยักษ์ริษยาด้วยค่ะ